สวัสดีครับ ออกกำลังกายพอดีมาเจอพี่เขาจะหว่านแหนะ เดี๋ยวดูเขาหว่านแหนิดนึง เนี่ย เสียงมันป๊อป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 อยู่
ได้แค่ตัวเดียว
ฮ่าฮ่าโหตัวเดียวก็ยังดีเนาะ เออก็พอตัวก็ไม่เล็กเนาะก็พอดีพอดีแหละ
ชอบว่าปลาตัวใหญ่เยอะ
ฮะ
แล้วก็ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
ชอบตัวประมาณโล
โอ้ปลาช่อน
บางทีได้ปลากระพงด้วย
โอ้ เนี่ย หลายตัวอยู่ ปลานิลฮะ เดี๋ยวเรามาดูเขายิงปลานะ โอ้ปลานิล ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขออยากถ่ายแล้วพี่ โอ้ตัวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
3-4 ตัวแล้ว
โอ้หมานหมานหมาน ไหนดูเปิดให้ผมดูหน่อย โอ้ได้หลายตัวอยู่เนาะ น่าจะเห็นนะน่าจะเห็นนะ ปลานิลก็เยอะ
ได้กับข้าวอยู่
เนาะออกมายืนชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยว8 โมงก็เข้าทำงานแล้ว
ครับ นู่นนะ มันไกลเกินเนาะ น่าจะเห็นแล้วน่าจะเห็นแล้ว โดนไหมตัวเนี้ย โอ้น่าจะโดนนะ โดนครับโอ้ยตัว นี่ไง นี่ไง โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ นี่ฮะ โอ้โหสวยมากเลย โอ้ยตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะเลยเนาะ นี่ฮะ โอ้ฝีมือจริงๆเลย แป๊บเดียวได้หลายตัวละดูนะโอ้ตัวใหญ่ๆ 4-5 ตัวแล้วนะ ปลาชุมมากเลยแถวนี้ปลาธรรมชาตินะ ปลานิล โผล่ตรงนี้ นะไปตามคลองเนี่ย น่าจะได้เวลากลับแล้วครับทริปนี้ก็พามาดูเขา หว่านแหจับปลานะเพื่อเอาไปประกอบอาหารเช้าแล้วก็ ข้ามฟากมาดูพี่เขายิงปลานะ ยังไงก็ฝากช่องลุงรณพาเที่ยวด้วยครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ